สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดี สวัสดีจ้า Hello 大家好 又見到我金婆婆啦，出嚟食嘢，時間食嘢啦。วันนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้โอ้ยตำถั่วจ้ะพี่น้องบ่คิดอยากดอก ไม่อยากกินนะ ฉันไม่อยากกินนะ แต่ฉันหิวนะ ฉันหิวมากเลยนะแต่แต่ฉันไม่นึกอยากกิน แต่ฉันก็จะกิน เออ วันนี้ก็จะมีอ่าลวกมาม่า ลวกมาม่ากินกับตำถั่ว แล้วก็จะมีปิ้งไก่นี่ ปีกไก่อบปีกไก่แล้วก็จะมีผักนะคะ เอามาดูทางนี้สิมันพอจะใช้ได้ไหมอย่างนี้แนมบ่เห็นเนาะมีแต่ผักเนาะจังซี่แนมบ่เห็นเนาะมา ฉันจะทำให้ดูมาเอาอย่างนี้ละกันจะได้มองเห็น เอานะมากินกันเลยจ้ามาเด้อมาเด้อ spicy food salad ผักเอามาเรียงไว้อย่างนี้แหละ ไม่กินเท่าไหร่หรอก เพราะตำถั่วนี่ก็ผักแล้ว มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆปังกันจ้ามาเด้อ มากินกันมาใหญ่ทองม้วน ฉันหิว แต่ฉันไม่อยากแต่ฉันก็กิน ตำบักถั่ว ลวกมาม่าจ้ะกินขนมจีนเบื่อแล้วฉันเลยมาลวกมาม่า เพราะว่ามันลวกไว อืม今日食豆角沙律同埋公仔麵同埋燒啊雞翼，嗯，食辣嘢，嚟啦，大家一齊食啊！มาเด้อจ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันมา กินไปน้ำเบิ่งแม่ใหญ่ทองม้วนไปน้ำเด้อจ้ะฉันหิว แต่บ่คิดอยากดอก แต่กินแล้วมันก็แซ่บ แซ่บคือเก่า 我肚餓，但係我又唔想食，但係我食咧我就好味，食แล้วก็得好味嘅，กินแล้วมันก็อร่อย ไก่เนี่ยฉันหมักเองอร่อยมาก รสชาติมันออกเค็มๆมันๆนี่คือไก่อบเค็ม เขาเรียกไก่อบเค็ม อร่อยมาก เค็มๆมันๆเอามากินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อย มันออกเค็มๆมันๆใช่ไหมมันจะเข้ากับข้าวเหนียว อร่อยมาก ฉันหมักไก่อร่อยที่สุด เนี่ย ฉันเอาไปอบเข้าตู้อบเข้า 燒啊燒雞翼自己醃㗎，好好味啊！我我醃雞翼咧好好食噶，我要嚟焗啊，入咗焗爐落去，我冇醃俾大家睇啊，嗯，第日先啦。醃醃料咧好簡單啊，同埋整出嚟啊好好食噶啊，整出嚟好好食噶，啲醃料一一啲都唔複雜，又好簡單又好食。你你有啊焗爐，屋企有焗爐就搞掂噶啦，係嘛？焗咩食都得啦。我有陣時又焗豬手食噶，好味啊！豬手我整。มีตำถั่วอยู่หน่อยเดียวไม่เยอะนะ ตำถั่วนิดเดียว ฉันกินจะหมดแล้วเนี่ย กินไปกี่คำเอง เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยที่เห็นเนี่ยนะ มีอยู่แค่นี้ละ โอ้ยอร่อย ผักก็เอามาไว้อย่างนี้แหละ ไม่กินหรอก เอาไว้เพื่อความสวยงาม เพราะว่าคนแก่นะที่ว่าลูกหลานอยู่ห่างไกลอะนะคนแก่นะทีนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวนะ พอจะเดินเหินอะไรได้อะนะแต่ว่าก็ส่วนมากแล้วก็จะคิดมาก คนแก่นะก็จะคิดมาก คิดคิดไม่รู้อะไรต่ออะไรเรื่อยๆเปื่อยๆยิ่งไม่ค่อยมีคนเอ่อคุยด้วยเนี่ยไม่ยิ่งไม่มีใครคุยด้วยนะแกก็จะคิดมากนะคนแก่นะ我話老人家啦，如果誒嗰啲誒一個人啊住咧，一個人生活咧，嗰啲比較誒悶啲嘅，嗰個老人家係悶啲嘅啊，又冇人同佢傾偈啊，佢啊更加諗啲嘢諗多咗㗎啊！有啲啲老人家咧係睇唔開㗎啊，諗諗得太多嘢㗎啦，諗就話人哋唔理啊，啊咩咩乜乜物物物嘅啊！有啲啊老人家冇咁唔係咁明白啊嘛，係嘛？因為啲仔女啊，仔女嗰啲誒返晒工啊，咁啊自己又喺度諗咯喎，喺度有時喺度等㗎喎，啊等幾時咧過嚟探我咧，乜乜物物咁樣嘅。有啲老人家識得諗就冇問題啦，有啲人唔識諗啊嘛，咪諗埋一邊㗎，真係㗎。諗好多啊唔開心嘢啊咁樣㗎，睇唔開啊咁樣㗎啊老人家。你話如果請個工人啊，請個人嚟服侍佢啊，咁差唔多係嘛？請個人嚟睇住佢啊，咁樣有人陪住佢啊，咁樣啊嘛，係嘛？因為仔女啊又唔得閒啦，啊冇好忙啊嘛嚇，仔女又冇乜時間嚟嚟誒照顧咯，係嘛？咁啊請啲人嚟睇下佢啦，要陪下佢啊，整下嘢俾佢食啊，係嘛？陪佢啊去買下嘢啊，去行街啊咁樣噶啊。啲老人家多唔多唔少都會諗啲噶啦，諗唔開心嘢啊，有啲睇唔開啊，更加嚴重啦。
我趁我而家仲未老嘅話咧，我啊諗定噶啦，趁我未老，我諗定噶啦，我將來我老咗我就唔會誒令到人哋擔心我啊，令到人哋唔好咁誒誒誒照顧自己，識得照顧自己，照顧自己到就可以照顧自己啦，係嘛？到時誒啊唔識行唔識走嗰陣時先算啦，咁樣啊。行得走得就自己照顧自己啦，係嘛？如果照顧自己唔到啊，請人啦。我自己啊諗定啊，將來我老咗啊，我令到我身邊嘅人咧，身邊啲仔女啊，唔好擔心我啊嘛，係嘛？老咗有時老咗，你自己都會識諗噶，係嘛？冇諗埋一邊，你都要你都要諗，你都要誒明白你嗰啲誒誒身邊啲人啊、屋企人啊、嚇仔女啊咁樣啊，有啲仔女啊返工啊冇咁得閒啊嘛，係咪先？佢又有自己一個家庭㗎，佢自己有個家庭啊，係嘛？唔唔能夠話次次都要嚟啊探下你咁樣㗎，佢都要話時間嚟休息下㗎，咁樣㗎，嗯。做老人家誒，千祈要要識得諗㗎嚇。你一悶悶地咪打電話傾下偈咯，打俾呢個，打俾嗰個咁樣傾下偈。如果悶就係嘛？啊！你有錢使使乜驚啫？老人家有錢， <laughs> 老人家有錢就傍身啦，唔錯噶啦啊！โอ้ยไก่อร่อย好食啊啲雞。ไก่ฉันอร่อยมากเลย แต่ว่ามันเสียเวลาอบเนี่ย วันหลังฉันจะทำให้ดูอะนะ แต่ว่ามันเสียเวลา กว่าจะอบได้อีกกว่าจะมันหมักเนี่ย มันหมักต้องหมักข้ามคืน หรือไม่งั้นก็หมักเช้า หมักไว้ช่วงเช้าเงี้ย เราไปทำตอนเย็นเงี้ย แล้วฉันจะถ่ายยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ ว่าโทรศัพท์มันต้องพักไว้อะใช่ไหมล่ะ มันต้องพักไว้อย่างนั้นอ่ะ เป็นเป็นหลายชั่วโมงอ่ะใช่ไหมล่ะ บางทีฉันอาจจะไปถ่ายอย่างอื่นทำอย่างอื่นใช่ไหมล่ะ จะไม่ฉันไม่ได้ทำอย่างเดียวเนี่ยใช่ไหมล่ะ อืมอร่อยมาก 喺 K F C 啊，麥當勞食得冇咁好食啦，我整呢啲係好食過佢啊。醃又好簡單，整出嚟你估唔到咁好味啊！嗯，你估唔到噶。原來簡單啲材料整出嚟係咁好味嘅。我日日都煮飯食，日日都煮嘢食噶，我冇假放噶。ก็ทุกวันก็จะทำอาหารเย็นกินอาหารทั้งวันเนี่ยทำทั้งวันนี่แหละจะกิน ตัวเองกินหรือว่าอาหารเย็นทำให้ลูกทำให้ลูกให้ผัวกินก็ทำใช่ไหมล่ะฉันทำอาหารทุกวัน ฉันน่ะทำทำคลิปทำอาหารอาหารเย็นเนี่ยฉันทำทั้งวันน่ะ ฉันทำกินของฉันเองฉันก็ถ่าย ฉันทำมื้อเย็นให้สามีกินฉันก็ถ่าย นะ ฉันไม่มีฉันไม่มีเวลาที่ว่าจะพัก ไม่มีเวลาในการที่จะหยุดพักในการที่ทำกับข้าวฉันทำกับข้าว เดือนหนึ่งมีสามสิบวันฉันก็ทำสามสิบวันอะ มีวันพักเลยอะทำกับข้าวทุกวันทุกวันทุกวัน งานบ้านก็ทำทุกวันทุกวันทุกวันก็ตื่นนอนขึ้นมาก็ทำงานบ้านแล้ว ฉันเอางานบ้านก่อนแล้วทำพอพอประมาณก่อน ทำก่อนทีนี้ก็จะไปกินกาแฟกินอาหารเช้าอะไรก็ว่าไป กินเสร็จก็ไปทำต่อทำต่อแล้วถึงจะทำกับข้าวกินตัวเองกิน ทีนี้ก็ไปซื้อกับข้าวแล้วทีเนี้ย ชีวิตประจำวันของฉันน่ะนะ <laughs> ใครอย่าคิดว่าฉันว่างจัดนะฉันไม่ค่อยว่างนะจะบอกให้นะ ยิ่งในตอนที่ฉันทำคลิปด้วยฉันยิ่งไม่ว่างใหญ่เลย ฉันทำให้ตัวเองคือว่าไม่เบื่อไม่เหงา มีอะไรให้ตัวเองทำมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านมันจะได้ไม่เครียด บางทีสำหรับคนที่อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเนี่ยนะ เราไม่ได้ทำงานนอกบ้านบางทีเราก็คิดมากบางทีเราก็เครียดนะบางทีนะ เมื่อก่อนจะเป็นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว ฉันหาอะไรทำของฉันไปเรื่อยๆทั้งวันน่ะ ทำไปก็หยุดไปนึกออกก็ทำงานบ้านนะมันมีทั้งวันนะงานบ้านนะนะ อืมไก่อร่อย ทำขายได้นะสูตรฉันเนี่ยนะทำขายได้ ทำขายได้คู่กับข้าวเหนียวส้มตำ ถ้าฉันอยู่บ้านนอกเนี่ยอยู่เมืองไทยอยู่บ้านนอกฉันจะทำขาย ฉันเป็นคนชอบทำ ฉันชอบในทางในการที่จะทำกับข้าว ทำกับข้าวเนี่ยฉันชอบมากเลยนะ ฉันทำกับข้าวไม่รู้จักเบื่อนะฉันขยัน เพราะฉันก็ขยันกินเหมือนกันนะ อืมโอเค กินหมดแล้วเหลือแต่ผัก ผักก็เก็บไว้ กินหมดแล้วจ้ะไก่ก็กินหมดแล้ว เหลือแต่ผัก วันนี้ฉันทำน้อยฉันทำไม่เยอะ ฉันก็กินฉันจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้าง บางทีก็ ส่วนมากก็พักนี้ก็จะกินแค่มื้อเดียวอะนะ ฉันจะกินแค่มื้อเดียว บางทีอาจจะเป็นสองมื้อแต่จะไปกินอย่างอื่น มานะจ๊ะมานะจ๊ะพิเศษนะคะพิเศษนะคะสำหรับใครที่วันเกิดก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday for who for who birthday today อ่า for who birthday today อ่า Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีขอให้มีความสุขตลอดไปจ้าปิ้งโกอา今日阿特別啊邊個生日啊？祝你生日快樂啦！祝你身體健康啦！啊，讀書啲小朋友啦，學業進步啦，做嘢啊揾多啲錢啊，做生意啊生意興隆啦，賺多啲錢啦，至緊要開開心心啊大家。要開心好似金婆婆咁樣啊！金婆婆每日都咁開心噶，大家。啊，แม่ใหญ่ทองม้วนก็มีความสุขทุกวันเลยแล้วก็ happy ทุกวัน I'm happy every day อ่า <laughs> Happy to eating happy happy uh, everything everything I'm very happy อืม Happy every day every day เออ โอ้ไปแล้วจ้ะแค่นี้แล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ จอยกินนะตายก้าตายอย่าจอยกินนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า see you bye bye.